สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเอง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่โดยภาพรวมเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น มีโอกาสที่จะมีความ successful ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เนื่องจากมีไพ่สิบถ้วยมานะครับแปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มได้ถึงสิบถ้วยเลย และยังมีไพ่โซเมตขึ้นมาอีกนะครับแปลว่าสองใบนี้มันทำให้ตัวคุณเองมีโอกาสมีแนวโน้มมีความสัมพันธ์ที่มีความรักที่ดีมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเราสามารถที่จะจับมือร่วมกันไปในทิศทางที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น มีความรักมีความสัมพันธ์ที่ลงตัวกัน เขารักเราเรารักเขานะครับทำให้ความรักนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่ตัวเราเองก็ต้องพยายามปลดปล่อยพลังงานกับในเรื่องของความเป็นเอ่อ toxic relationship ทุกสิ่งทุกอย่างไป บางทีปัญหาความรักความสัมพันธ์มันเข้ามาทดสอบ ภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราแน่นอน แต่ว่าตัวเราเองก็ต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ เพื่อเราจะได้เติบโตและก็พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ยังไงความรักความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสที่จะลงตัวอยู่แล้ว เพราะไม่งั้นไพ่สิบถ้วยและสองถ้วยคงไม่ขึ้น ดังนั้นอยากจะบอกว่าชาวธนูลัคนาธนูต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง โดยเฉพาะหลัง สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีที่ถูกดาวราหูเนี่ยคุมเอาไว้อยู่นะครับ มันก็อาจจะยังไม่ค่อยมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเท่าไหร่ หรืออาจจะยังไม่ได้แบบเต็มที่เต็มร้อย ก็ต้องให้เวลาอีกนิดหนึ่งเนาะ พอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาเนี่ย ดาวราหูเนี่ยจะออกนะครับ จากราศีภพเรือนพันธุเนี่ยออกไปไม่ใช่ภพเรือนพันธุปุตตะนะครับ ออกไป มันก็จะทำให้ ดาวพฤหัสบดีนั้นอยู่เพียงราชาโชคนะครับ อยู่ในเรือนปุตตะนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์ที่สอบไปในทางที่แบบประสบความสำเร็จ และมีความ successful ได้กับในเรื่องของความรู้สึกนะครับ แล้วก็ทำให้ความรักนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นลงตัวกันได้ดีขึ้นแต่อยากจะบอกว่า กว่าเราจะมาได้สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องแลกกับในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขสถานการณ์ต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับเราถึงจะมาถึงนะจุดที่มันเป็นความสำเร็จได้ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าพยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกลงไปแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันให้ได้ไพ่ The Temperance The Temperance เนี่ยเป็นไพ่ที่เทพีคนนี้กำลังถ่ายเทน้ำนะครับสองถ้วยสองใบนะครับมันหมายถึงการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการอารุ่มอร่วยกันหมายถึงการที่เรากับคู่ครองคนรักอาจจะต้องให้เวลาหรือก็ต้องให้ในเรื่องของความรู้สึกที่เป็นอิสระต่อกันในการคิดการตัดสินใจบางครั้งปัญหามันเข้ามาทดสอบภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเราก็ต้องตั้งรับให้ดีนะครับเราก็ต้องเข้มแข็งให้มากนะมีไพ่แบบนี้เลยราชินีถือไม้ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบเนี่ยมันหมายถึงตัวเราเองสามารถที่จะมี passion มีความรู้สึกที่หมายถึงว่าความหนักแน่นความมั่นคงที่ดีสามารถที่จะเอาชนะกับในเรื่องของศัตรูความรู้สึกกับสิ่งต่างๆได้สามารถที่จะมีโอกาสดีๆเพราะเรามีความเข้มแข็งในตัวในตนอยู่แล้วเราจะสามารถเข้มแข็งและก้าวข้ามผ่านกับปัญหาไปได้สามารถที่จะแบบประนีประนอมกันได้คุยกันได้ปรับทิศทางของความรู้สึกที่มีต่อกันได้นะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวแชมแพนมายังไงคุณก็ต้องปรับก็ต้องเปลี่ยนกันนิดนึงอ่ะมันถึงจะพากันไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากจะบอกว่าพยายามปล่อยวางความรู้สึกให้ดีเหมือนช่วงนี้เขาค่อนข้างดูวิตกกังวลนะครับสำหรับคู่ของคุณเนี่ยมีไพ่ The Moon มา The Moon เนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะดูคิดมากวิตกกังวลอยู่กับปัญหากับสิ่งต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอดีตนะครับเขาก็เลยอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะยังดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรต้องให้เวลาเขานิดนึงอ่ะในการคิดในการตัดสินใจเพราะถ้าเกิดเราไปเร่งไปรีบเกินไปอ่ะปัญหาอุปสรรคมันก็อาจจะมีความรู้สึกที่เขาอาจจะคิดว่าเราไม่เข้าใจเขาอะไรประมาณแบบนี้เขาบอกว่าเขาขอเวลานิดนึงก็ต้องให้เวลากับเขาสักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าไหนๆก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องให้เวลากันไปสักพักหนึ่งแหละแต่ถ้าเกิดแบบให้แล้วให้อีกอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยมันก็ไม่ควรเนาะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเขายังไม่เคยแบบขอร้องหรือยังไม่เคยขอเวลาอะไรแบบที่จะต้องแบบ เคลียร์ใจปรับทิศทางอะไรมันก็ต้องแบบให้โอกาสกันและกันอ่ะมันน่าจะโอเคกว่านี้ถูกไหมครับ The Moon มายังไงเขาก็อาจจะวิตกกังวลในเรื่องต่างๆที่อาจจะยังดูไม่โอเคก็พยายามปล่อยวางแล้วก็คิดหรือตัดสินใจอะไรให้มันเป็นในระยะ long term สักนิดหนึ่งเนาะให้เวลาในการตัดสินใจเพราะเหมือนเขาค่อนข้างดูอาจจะดูสับสนอาจจะยังดูแบบยังไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนสองดาบเนาะมันก็เหมือนกับว่า มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังรักเรานะ เขาก็ยังรู้สึกดีกับเรานะ เพียงแต่เขาแค่อาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังมีบางอย่างที่ยังติดค้างในเรื่องของจิตใจความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบให้เวลากับการก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ หรืออาจจะต้องให้เวลากับการคิดการตัดสินใจเพื่อให้เขามีความรู้สึกที่มั่นใจมั่นคงต่อเรานะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมัน ปรับหรือมันเคลียร์ได้ มันก็ต้องให้เวลากันแหละ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น มันทุกอย่างมันจะค่อยๆฟื้นขึ้นมา แล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้นมีโอกาสนะครับ กับความสำเร็จ และก็ความรักที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ แล้วอะไรที่มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันก็จะหาทางออกทางแก้นะครับ ได้ดีขึ้น เพราะอะไรเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องปรับก็ต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องจูนกันนิดนึงแหละ ถูกไหมครับ ถ้าเราไม่ปรับไม่จูนกันต่างฝ่ายต่างคิดเอาเอง เราจะไปรู้ไหมว่าเขาคิดอะไร ถูกไหมครับ และเราจะรู้ไหมว่าเขาคิดยังไงกับเรา มันไม่มีทางรู้ นั่นแหละคือสิ่งที่เขากับเราต้องพยายามปรับและเรียนรู้ และก็ต้องเอาใจใส่กันและกันให้มากนะครับ มีไพ่ใบนี้คือแปด แปดเหรียญแปดเหรียญเนี่ยมันคือเรากับเขาต้องพยายามดูแลเอาใจใส่กันและกัน พยายามที่จะต้องแบบ ให้เวลากับกันและกันแล้วก็ต้องพยายามสม่ำเสมอต่อกัน เพราะถ้าเกิดคุณไม่สม่ำเสมอกับในเรื่องของความสัมพันธ์ มันก็จะทำให้ปัญหาความรู้สึกที่อาจจะมีเข้ามาว่าแบบเออไม่มีการเติมเต็มกันไม่มีอะไรกัน มันก็จะยิ่งทำให้มีความรู้สึกที่แบบยิ่งห่างยิ่งหายกันไป แต่ถ้าเราพยายามสม่ำเสมอซะทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคขึ้น มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ หรือว่าพยายามดูแลเอาใจใส่กันและกัน มันก็จะทำให้ ทุกอย่างดูแบบ มีความหวังที่ดีขึ้น หรือมีอะไรที่มันเป็นการตอบรับตอบโจทย์กับสิ่งที่มันดูแบบว่าดูแล้วมันเจริญหูเจริญตาที่ดีขึ้น หรือดูแล้วมันมีความรู้สึกว่าเป็นการแบบรักใคร่กันนะครับ การดูแลกันเอาใจใส่กันและกันน่ะ มันจะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดกับในเรื่องของความสัมพันธ์เลย เพราะมันจะทำให้ตัวเขามั่นใจในตัวเรานะครับ มากขึ้น หรือมีความรู้สึกที่อาจจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเลยทำให้เขากับเรานั้นปรับและจูนกันได้ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับ มีไพ่ใบนี้ The Fool มาด้วย The Fool แปลว่าเราก็ต้องพยายามคลี่คลายสถานการณ์ พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง พยายามให้โอกาสกับกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่จมอยู่กับปัญหาหรือพยายาม ฟื้นฟูเขาให้มากกว่านี้ก็ได้ หรือพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขามากขึ้นก็ได้ การสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขา มันก็จะทำให้ตัวคุณดูมี สง่าราศีดูแพงขึ้น ดูดีขึ้นนะครับ เขามองเราในทางที่บวกมากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะเราส่งผ่านพลังงานดีๆให้กับตัวเขา และเราไม่กดดันเขา เราไม่เร่งไม่รีบเกินไป มันก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่าโอเค คือ คุณเข้าใจเขานะครับ และเขาก็จะเปิดรับเปิดกว้างกับสิ่งที่เขา โอเคขึ้น มันก็จะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้น ลงตัวขึ้น แบบเนี้ยเป็นต้นเนาะ ดังนั้นก็พยายามปล่อยวางนะครับให้มากขึ้นเนาะ และพยายามเปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวเดินทาง มันอาจจะช่วยแก้ไขสถานการณ์นะครับ กับบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูวิตกกังวลกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็จะค่อยๆแก้ไขได้ และก็คลี่คลายได้ ทำให้เขากับเรานั้นมี passion ต่อกันที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ใครกำลังมีปัญหากำลังมีความรู้สึกระหองระแหงใจกัน ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่เชื่อมั่นต่อกัน หรือมีความรู้สึกที่อาจจะยังมีปัญหาทะเลาะกันบ้างจากไพ่ The Tower นะครับกับ The Moon เนี่ยมันเป็นปัญหาที่อาจจะดูยังปรับยังเคลียร์กันไม่ได้ แต่ The Tower มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าคุณรักเขา เขารักคุณ ต่างฝ่ายต่างรักกันก็แค่ปรับกัน ถ้าปรับกันได้ทุกอย่างมันไม่ยากเลยนะครับ ทุกอย่างมันจะดีมาก ทุกอย่างมันก็จะทำให้เรากับเขาเป็นคู่กันได้ มีความ successful ได้ แต่เราก็ต้องให้เวลา ให้โอกาส ให้จังหวะ เราก็ต้องให้ในเรื่องของความรู้สึกที่ต้องแบบมั่นคงต่อกัน ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญแปลว่าตัวเราเองก็ต้องหนักแน่นมั่นคง แล้วก็ พยายามที่จะต้องให้เวลากับการคิดการตกผลึกการเข้าใจการเรียนรู้นะครับ กับในเรื่องของหลายๆสิ่งเพื่อให้ทุกอย่างดูมั่นคงมั่นใจ แล้วก็ตอบรับตอบโจทย์กับทุกสิ่งที่กำลังเป็นไป เพราะว่าถ้าเกิดบางครั้งอ่ะมันไม่ตอบโจทย์อ่ะมันเนกาทีฟอ่ะมันจะคิดว่าความรักมันไปต่อไม่ได้ถูกไหมอ่าไม่ทางเราก็ทางเขาน่ะอาจจะมีความคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะไปต่อกันได้เหรอเฮ้ยมันจะไปกันได้เหรอแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยมันจะมีแบบข้อกังขาในใจแต่ถ้าเราใช้ความ หนักแน่นความมั่นคงความรักที่มีต่อกันหรือความอดทนซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้เรากับเขา พาไปสู่ณจุดความสำเร็จที่ดีเป้าหมายความสำเร็จมันจะไปในทิศทางที่ดี อาราชา กำลังนั่งอยู่บนวัว นะครับนั่ง นั่งเกวียนที่มีวัวใช่ไหมครับวัวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทนนะครับความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความมีระเบียบวินัยนะครับอ่าประมาณนั้นมันก็เลยแบบว่าถ้ามันแสดงออกในลักษณะที่ว่าถ้าเราพยายามทำสิ่งเหล่านี้ได้อ่อนโยนนะครับวัวเนี่ยจะอ่อนโยนนะแล้วก็ค่อนข้างดู friendly และเป็นมิตรเอ่อประมาณนี้ถ้าเราทำได้นะครับมันจะสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ดีเลยแหละทำให้เขามีความรู้สึกที่ยอมรับเปิดรับเปิดกว้างกับเราอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เรากับเขานั้น คลี่คลายสถานการณ์นะครับหรือแก้ไขในทิศทางที่ดีขึ้นนะอะไรประมาณนี้พยายามเปิดกว้างเปิดรับและทิ้งพลังงานที่มันเป็น toxic ให้หมดเลยนะครับ โดยการที่เราต้องพยายามประคับประคองแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราจะได้โอกาสดีๆ ที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับเรา แล้วก็มีความรู้สึกที่เขาอยากจะ successful อยากจะมีความรัก อยากจะแต่งงาน อยากจะ commit อยากจะมั่นหมายกับเรา มันมีมา มันมาเต็มเลยนะครับ สิบถ้วย สองถ้วย ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถือว่ายังมีโอกาสที่ดีสำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับ แค่อาจต้องให้เวลาให้อิสระในการคิดการตัดสินใจ แล้วก็อดทนอีกนิดหนึ่ง แล้วเราจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ